เรื่องพระมหาเทวะ พระมหาเทวะเป็นพระภิกษุในประเทศอินเดีย ถือกำเนิดหลังพระพุทธเจ้าปรินิพพานไป100 กว่าปี ท่านเกิดก่อนยุคพระเจ้าอโศก พระเจ้าอโศกเนี่ยอันที่จริงก็เกิดหลังพระพุทธเจ้าประมาณ100 กว่าปีเหมือนกันนะ แต่ว่าพระรูปนี้เกิดก่อนพระเจ้าอโศก พระรูปนี้ท่านมีนามเดิมว่ามหาเทวะ เกิดในตระกูลพ่อค้าในแคว้นมัทุรา เป็นผู้ที่มีรูปร่างหน้าตาดีมาก แถมยังพูดจาโน้มน้าวคนเก่ง แต่ต่อมามีเหตุเป็นชู้ ก็คือมีอะไรกับมารดาตนเองจนเป็นเหตุให้ทะเลาะกับบิดา กระทั่งได้ลงมือฆ่าบิดาของตนเอง ภายหลังมารดาก็แอบไปมีชู้กับชายอื่น ด้วยความโกรธจึงตัดสินใจฆ่ามารดาของตนเอง ในครั้งนั้นเนี่ยมีพระภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งผู้คนแถวนั้นเนี่ยนับถือว่าเป็นพระอรหันต์ ด้วยเหตุที่ นายคนนี้กลัวว่าพระรูปนี้จะนำความชั่วของตัวเองเนี่ยไปเป่าประกาศ ก็เลยได้ ปิดปากอ่ะเหมือนฆ่าปิดปากพระอรหันต์รูปนี้ไป หลังจากได้ฆ่ามารดาและฆ่าพระอีกรูปหนึ่งไปแล้วเนี่ย ก็เกิดความทุกข์ในใจอย่างมากด้วยความกลัดกลุ้มใจในบาปกรรมที่ทำไว้ ภายหลังจึงตัดสินใจมาบวช โดยปกปิดความจริง และก็เมื่อบวชแล้วเนี่ยจึงได้ชื่อตามชื่อเดิมว่าพระมหาเทวะ ซึ่งในการบวชเนี่ยก็คืออาจจะแล้วแต่นะ เหมือนกับว่าสมัยนั้นเนี่ยก็ ส่วนใหญ่อะในสมัยพุทธกาลอะพอมาบวชก็ส่วนใหญ่จะได้พระนามตามชื่อจริงอะเหมือนถ้าชื่อโมคคัลลาหรือชื่อสารีบุตรอะไรอย่างเงี้ยพอมาเป็นพระก็เป็น จากนายสารีบุตรก็มาเป็นพระสารีบุตรอะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยพระมหาเทวะเนี่ยท่านเป็นคนที่พูดเก่งมากด้วยความฉลาดประกอบกับเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีและเป็นคนที่พูดเก่งเนี่ยจึงสามารถแสดงธรรมจนมีชื่อเสียงโด่งดัง ถึงขนาดพระมหากษัตริย์ในยุคนั้นคือพระเจ้า การาโศกได้ ศรัทธาเพราะว่าเป็นพระที่เทศธรรมะได้ประทับใจมากเขาเรียกว่า คือพระรูปนี้เป็นพระไม่ดีมาบวช เป็นคนไม่ดีที่มาบวชเป็นพระฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์แล้วก็กลัวบาปกรรมตามสนองก็หนีมาบวชแต่ว่าเป็นคนที่เทศธรรมะได้แบบไพเราะเพราะพริ้งจับใจมากจนกษัตริย์ในยุคนั้นน่ะก็รับเป็นโยมอุปถากก็คือเหมือนกับว่ากษัตริย์เนี่ยศรัทธามากเหมือนกับว่าถ้าเหมือนกษัตริย์มาฝากตัวเป็นลูกศิษย์น่ะเหมือนพระรูปเนี้ยต้องการอะไรอยากได้อะไรเนี่ยกษัตริย์ก็จะจัดหามาให้ ทำให้หลังจากที่พระเจ้ากาลาโศกรับเป็นโยมอุปถากเนี่ยก็ทำให้ผู้คนจำนวนมากเนี่ย เกิดความศรัทธาเหมือนกับว่าพอมีกษัตริย์มานับถือพระรูปเนี้ยประชาชนทั่วไปเห็นว่ากษัตริย์เนี่ยนับถือพระรูปนี้มากเนี่ยซึ่งก็คือพระอารัชชีเนี่ยก็ทำให้แบบกิตติศัพท์เนี่ยแพร่กระจายไปภายหลังเนี่ยพระรูปนี้ก็ประกาศว่าตนเองเนี่ยได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว ภายหลังเนี่ยพระรูปนี้พระมหาเทวะเนี่ยประกาศว่าสำเร็จเป็นพระอรหันต์แก่สหธรรมิกและสานุศิษย์ คืนหนึ่งเนี่ยนะพระมหาเทวะเนี่ยฝันว่าได้เสพเมถุนกับผู้หญิง จนทำให้ ผ้าสบงเนี่ยเปื้อนไปด้วยอสุจิทีเนี้ย พระที่มีหน้าที่ซักทำความสะอาดผ้าสบงเนี่ยเห็นเข้าอ่ะก็รู้สึกแปลกใจว่าทำไมพระอรหันต์น่ะถึงมีฝันเปียกเลอะเทอะถ้าเป็นพระอรหันต์เนี่ยน่าจะสิ้นกิเลสกามไปแล้วมันไม่น่าจะมีอสุจิเคลื่อนจนทำให้เกิดฝันเปียกเลอะเทอะผ้าสบง ทำไมสิ่งนี้ยังมีอยู่เมื่อไปถามพระมหาเทวะท่านก็แก้ตัวว่าพระอรหันต์หากถูกมารมายวนยั่วในความฝันก็อาจทำให้ อสุจิเคลื่อนได้ไม่แปลกอะไรต่อมาพระมหาเทวะต้องการจะเอาอกเอาใจบริวารจึงแกล้งทำอุบายเนี่ยเป็นพยากรณ์มรรคผลว่าเนี่ยลูกศิษย์คนนี้ต่อไปเนี่ยจะสำเร็จโสดาบัน เหมือนกับว่าต้องการเอาใจสาวกอ่ะก็เหมือนกับว่าเนี่ยเวลามีใครมาทำบุญเนี่ยก็บอกว่าเนี่ยนะโยมนะต่อไปนะจะสำเร็จโสดาบันนะคนนี้จะเป็นอนาคามีคนนี้จะเป็นสกิทาคามีหรือเป็นพระอรหันต์บ้าง กระทั่งศิษย์ผู้ได้รับการพยากรณ์ว่าสำเร็จเป็นพระอรหันต์เกิดความสงสัยจึงเรียนถามอาจารย์ว่า ธรรมดาพระอรหันต์ก็ควรมีญาณหยั่งรู้ด้วยตนเองว่า ตนสำเร็จแล้วมิใช่หรือ แต่ทำไมข้าพเจ้าจึงมิได้มีญาณหยั่งรู้เฉพาะตนเล่า พระอาจารย์ก็แก้ว่าบางครั้งพระอรหันต์ผู้นั้นอาจไม่มีญาณก็ได้ไม่แปลกอะไร ศิษย์อรหันต์ตามการพยากรณ์ถามต่อว่า ธรรมดาผู้ที่เป็นพระอรหันต์ควรหมดสิ้นความสงสัยในธรรมและทราบชัดว่าภพชาติสิ้นแล้วกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี แต่ทำไมข้าพเจ้ายังมีข้อสงสัยในอริยสัจสี่และยังอาศัยการพยากรณ์จากท่านอาจารย์เล่า พระมหาเทวะก็แก้ว่า แม้เป็นพระอรหันต์ก็อาจยังมีข้อสงสัยได้ไม่แปลกอะไร พระอรหันต์โดยมากก็ยังต้องอาศัยการพยากรณ์รับรองจากผู้อื่น การปลูกฝังมิจฉาทิฏฐิของพระมหาเทวะยังคงดำเนินต่อไปกระทั่งบังอาจกล่าวในที่ประชุมสงฆ์ครั้งหนึ่งว่า บัดนี้พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว ผู้เป็นมหาบัณฑิตผู้มีปัญญาย่อมสามารถแต่งพระสูตรเพิ่มเติมเข้าไปได้ เท่านั้นเองพระสงฆ์ฝ่ายที่ยังเคร่งครัดในพระธรรมวินัยก็มิอาจยอมรับได้ และถือเป็นการทำร้ายเนื้อของพระพุทธศาสนาโดยตรง เพราะ พระสงฆ์ที่เคร่งในธรรมวินัยเนี่ยจะยึดถือเนื้อหาเดิมเป็นหลักการแต่งเติมเพิ่มเข้าไปเป็นสิ่งที่พระชั้นผู้ใหญ่หรือพระที่เคร่งครัดปฏิบัติเนี่ยไม่สามารถยอมรับในพฤติกรรมแบบนี้ได้ เป็นการเอาธรรมะที่เป็นความเห็นของ ปถุชนเนี่ยปลอมปนเข้าไปในธรรมะที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้แล้ว การนำเอาความเห็นส่วนตัวไปปลอมปนน่ะ กับธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ มิควรทำเป็นอย่างยิ่งจะเป็นการทำลายประโยชน์ที่จะมีแก่สัตว์โลกต่อไปภายหน้าจึงคัดค้านมติของ พระมหาเถวะ การโต้แย้งครั้นนั้นรุนแรงและยาวนานตลอดคืนยันรุ่ง กระทั่งพระเจ้ากาลาโศกเสด็จมาห้ามด้วยพระองค์เอง พระมหาเทวะรู้ว่ามีผู้ศรัทธาและสนับสนุนมากกว่า จึงเสนอให้ตัดสินโดยใช้เสียงข้างมาก ในที่สุดฝ่ายพระมหาเทวะก็เป็นฝ่ายชนะ หมู่สงฆ์ผู้ยึดมั่นในคำสอนของพระพุทธองค์รู้สึกอึดอัดคับข้องใจ จึงตัดสินใจได้เดินทางย้ายไปอยู่เมืองอื่น ฝ่ายกษัตริย์ผู้เบาปัญญาก็แสร้งทำดีต่อพระสงฆ์เหล่านั้นด้วยการอาสานำเรือไปรับพระแล้วแกล้งทำเรือแตก แกล้งทำเรือแตกในระหว่างกลางแม่น้ำเพื่อ ฆาตกรรมพระนั่นเองเพื่อลงโทษที่ไม่ยอมรับมติสงฆ์ในระหว่างทางเรือก็จมลงไปนั่นเองเหล่าพระสงฆ์เหล่านั้นเหาะขึ้น พระสงฆ์เหล่านั้นก็เหาะขึ้นมุ่งหน้าไปยังแคว้นกาสามีละโดยทางอากาศแสดงว่าพระสงฆ์กลุ่มนี้ มีฤทธิ์สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้เมื่อเรือจะแตกท่านก็เหาะขึ้นไปเลยทำให้ พระกลุ่มนี้ที่มีฤทธิ์เนี่ยก็คือรับไม่ได้กับพฤติกรรมของพระมหาเทวะแล้วก็รู้ด้วยว่ากษัตริย์เนี่ยคิดจะฆ่าท่าน พอเรือล่มเนี่ยก็เหล่าสงฆ์ก็เหาะหนีไป ในครานั้นเนี่ยทำให้กษัตริย์ฉุกคิดขึ้นว่านี่เรากำลังทำบาปใหญ่ต่อพระผู้มีคุณธรรมแล้วหรือนี่จึง ส่งคนไปตามนิมนต์ท่านกลับมาแต่พระอริยสงฆ์เจ้าเหล่านั้นก็ไม่รับนิมนต์พระเจ้ากาลาโศกจึงส่งคนไปสร้าง เสนาสนะถวายยังเมืองนั้นเป็นการไถ่โทษเสนาสนะก็คืออาสมเป็นอาสมที่อยู่แบบเหมือนกระท่อมอ่ะ เหตุการณ์ชีวิตช่วงท้ายของพระมหาเทวะ ในครานั้นเนี่ยปรากฏว่าได้มีหมอดูเก่งคนหนึ่งอ่ะท่านมาทำนายว่า ท่านน่ะจะมีชีวิตอยู่ได้อีก7วันพอมีลูกศิษย์มาถามอ่ะท่านก็สวมรอยว่าเรื่องนี้ท่านรู้มานานแล้วจากนั้นก็มีการประกาศไปว่าหลังจากนี้อีก7วันพระมหา เทวะอรหันต์เจ้าพระมหาเทวะอรหันต์เจ้าจะดับขันธ์ปรินิพพานขึ้นสู่แบบเหมือนกับว่าคำว่าดับขันธ์ปรินิพพานก็คือเมื่อตายไปแล้วเนี่ยก็จะขึ้นสู่นิพพานน่ะไม่กลับลงมาเกิดอีกก็คือพระรูปนี้เป็นอรชีไงแต่โม้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นพระอรหันต์เดี๋ยวพอตายไปเนี่ยก็จะไม่ลงมาเกิดอีกก็เป็นพระมหาเถระพระมหาเทวะอรหันต์เจ้าจากดับขันธ์ปรินิพพานพอครบ7วันท่านก็ มรณภาพจริงๆประชาชนจำนวนมากเนี่ยที่เคยฟังธรรมกับท่านแล้วรู้สึกประทับใจรวมไปถึง พระเจ้ากาลาโศกเนี่ยก็ เศร้าใจก็จัดงานใหญ่โตเลยประมาณว่าก็เป็นงานศพให้ท่านเนี่ยแหละแต่เกิดเหตุอัศจรรย์ในตอนจะจุดไฟเนี่ยเหมือนกับว่าพระเจ้ากาลาโศกเนี่ยที่เป็นศิษยานุศิษย์เนี่ย ก็ให้คนเนี่ยจัดงานใหญ่โตมีคนจำนวนมากเนี่ยมาร่วมงานแต่ทำไมไม่สามารถจุดไฟเผาศพได้ โหรหลวงอ่ะได้กราบทูลว่าให้นำขี้และเยี่ยวของสุนัข ให้เอาขี้ให้เอาเยี่ยวของสุนัขเนี่ยมาราดศพถึงจะจุดไฟติด ทีเนี้ยพระเจ้ากาลาโศกก็เริ่มเอะใจอะว่าเอ๊ะ หรือพระรูปเนี้ยจะไม่ใช่อรหันต์ทีเนี้ยก็เลยให้คนน่ะเอาขี้เอาเยี่ยวของสุนัขเนี่ยมาราดศพปรากฏว่าก็สามารถจุดไฟทำพิธีฌาปนกิจศพพระมหาเทวะได้ แต่หลังจากเผาเสร็จเนี่ยก็ยังปรากฏเศษกระดูกเหลืออยู่นิดหน่อยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดลมพายุรุนแรงหอบเศษกระดูกเหล่านั้นกระจายหายไปหมดสิ้นไม่เหลือให้คนโง่เขลานำกระดูกของคนพาลไปบูชาได้เลย นี่คือ เวรกรรมของคนที่ แอบอ้างตัวเองเป็นพระอรหันต์ ซึ่งจุดจบเนี่ยก็ ไม่ได้จบแค่นี้คนที่แอบอ้างเป็นพระอรหันต์ทั้งที่รู้อยู่เต็มอกว่าตัวเองไม่ใช่เนี่ยก็ต้องตกนรกหมกไหม้แสนกัปพันกัปอะไรแล้วแต่ ก็ขอให้คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนที่กำลังทำบาปทำกรรมกับ พระพุทธศาสนาได้สำนึกตัวบ้างว่าการเผยแพร่สิ่งผิดๆออกไปสู่สาธารณชนเนี่ยมันเป็นการสร้างบาปให้ตัวเองนะคะ ขอจบค่ะเรื่องพระมหาเทวะ